สวัสดีครับแฟนๆกีฬา มหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมปารีสฝรั่งเศส 2024 มาถึงวันที่ 31 กรกฎาคมแล้วครับ มีกีฬาหลายประเภทที่นักกีฬาทีมชาติไทยลงทำการแข่งขัน และมีลุ้นหลายชนิดกีฬาโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบดมินตัน ยิงปืน และกีฬาอยู่ในความสนใจที่น่าติดตามชม ติดตามเชียร์ นักกีฬาต่างประเทศเก่งๆ ทีมที่ท่านชื่นชอบ บาสเกตบอลหญิง วอลเลย์บอลหญิง ยิมนาสติก กระโดดน้ำ เป็นต้น ติดตามเชียร์ติดตามชม Olympics Games 2024 จากหลายช่องทาง มีช่องทางออนไลน์ ช่องทางทีวีได้แก่ ช่อง PPTV 36 ช่อง 7 HD T Sport True Sport AIS Play และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามชมติดตามเชียร์ Olympics Games ปารีสฝรั่งเศส 2024 ด้วยกันนะครับ